สักอย่างปะสักอย่างใช่
กี่โมง
แต่ไม่ต้องเป็น original ป่ะ
ร้องเพลงเหรอ
แต่น่ารักดีเพลงอ่ะ
เหนื่อย เย้สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
นักล่าฝันทำความเคารพ
ขอบคุณครับ
ครับ
ขอบคุณค่ะ ได้ เอาอีกไหม ได้เหรอ
เดี๋ยว เดี๋ยว
ขอบคุณครับของใครอ่ะของมาริว
ตายแล้ว
ครูกินไป
เลอบี้ปะ ฮะ นี่นะ
bye bye
ไม่เอาต้องเป็น
เบนหญิง เรามาคุยกันก่อนแป๊บนึง
มันดูหื่นไปอ่ะแล้วมันจะซ้ำกับประเทืองอ่ะ ขี้เกียจเอา character มาแล้วอ่ะ มัน
เป็นไงพี่ แจ่มไหม
แจ่มเลย
กินข้าว
แต่ว่ามันสนุกดีท่ามันโจ๊ะ
แต่ท่ามันโจ๊ะดี
ชอบ
ผมไม่ค่อยถูกจังหวะเท่าไหร่ตอนนี้จำไม่ค่อยได้
ถูกดิ
ไม่ถูก
ไม่ถูกไง
ตอนเนี้ยตอนมาอีบ้านเรือนทรงไทย
เน้นไปนั่งข้างสระน้ำปะ
ไปสนามไป สนามไป
ถ้าหลุดมือมานี่ ตาย
ตายข้างนอกรออะไรอ่ะ อ๋อซ้อม
เดี๋ยวค่อยซ้อมเดี๋ยวขอพักแป๊บนึง
พักก่อนดิ
ให้พี่ได้พักขาแป๊บนึง
จะซ้อมอีกคนละกี่รอบดีอ่ะ
8 รอบ
สักอีกคนละ2 รอบ
ที่เห็นแพลวไม่หลับเลยนะ
ดีงาม
แววตั้งใจมาก
เอาเวลาไหนไปหลับ
เย้
เฮ้ยจะเที่ยงคืนแล้วสิ
ยัง
ถ้าสมมติเที่ยงคืนเราจะแชทได้เลยปะ
ใช่
เฮ้ย ดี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 สนุกสนุก
ไม่ร้อนหรอ
สบายว่ะเบนเอาอีกเฮ้ยลากมาแล้วลากกลับดิ โอ้โหอะไรวะกำลังสนุกเลยแค่โยนขวดน้ำ
เวอร์
นี่จะซ้อมกันอีกเหรอ
จะไงถ้าไม่ซ้อมจะได้อาบน้ำแล้ว
เดี๋ยวจริงๆเราก็เพิ่งซ้อม
เราต้องควรพัก
จริงๆเราเพิ่งซ้อมไปหรือจะซ้อมเพลงละเพลงละรอบก็พอ
เอางั้น
ถ้าซ้อมก็ซ้อมเลยมา ซ้อมเพลงละฟังนะ
ไม่ฟัง
ซ้อมเพลงละรอบ
ไม่เอาเพลงละ3 รอบ
เพลงตีมยังไม่ต้องซ้อม
เอาเดี๋ยวข้างล่างอีกแล้วมันเป็นมาจะ pattern เพลงธีมเลย
พี่
ซ้อมเพลงละรอบ
เพลงตีมมันแปลกๆใช่ปะ
จะพักก่อนใช่ไหม โอเค
เพลงตีมมันแปลก
ๆท่านโอ้เจ็บคอ คอเคส
เพลงธีมมันแปลก
ๆเพลงนี้เขาจะเปลี่ยนชุดให้ไหม
เชื่อพี่โจ๊กใช่ไหม
หนูอยากกินพายข้าวโพด
ผู้ชายก็จะเป็นแบบเสื้อลายดอก
แล้วเสร็จแล้ว
แบบ
เอาพายข้าวโพด
แบบชาวนา
ไม่มีทางที่จะปล่อยไปอย่างนี้หรอก
ทำไมอ่ะมันก็ไม่ได้อะไรนะ ไก่เขาบอกว่า week เนี้ยท่าไม่เยอะแต่ว่า pattern เยอะมากเดินพาเหรดเลย
ไม่เห็นเยอะเลย
โอ้โห เดินไม่หยุดเลยนะ เออ pattern เพลงธีมอ่ะ
ก็เนียนกว่าครั้งที่แล้วหน่อย
ดีกว่ามีท่า เยอะ
แล้วจะทำอะไรถ้าไม่มีเพลงตี
มีธีมอาจจะเปลี่ยนใหม่เขาอาจจะทำมาเผื่อ
เปลี่ยนใหม่หมดเลย
อาจจะเผื่อเปลี่ยนใหม่เป็นลูกทุ่งนะ
อาจจะนุ่ม
แล้วท่าก็เปลี่ยน
แล้วเราก็
บนทางเดินแห่งความฝันนี้ อาจไม่มีพรมแดงปูทาง สุนทราภรณ์ก็มา
อะไรนะเสียงแท้
เขาเปิดฮีตเตอร์ที่เนี่ย พระอาทิตย์ที่นี่ไม่ยอมตกดินสักที
ฝันสิไกลแค่ไหน
อย่างละรอบไหม เราแยก
มาเริ่มเลยจะได้ไม่ดึก
เออเริ่มเลยไหม
ถ้า
เรื่องใครอ่ะ
ไปอุ่นข้าวต่อแล้วข้าวอุ่นอยู่
ปักมา
เรื่องใคร
pattern เพลงธีมขอโทรศัพท์หน่อยครับผมของใครก็ได้
ใครเอาใส่รองเท้าไหม
แบลหน้า
โอ้ยแอนเย็นน่ะ
แบลไม่น่ารักหรอ